ได้หยิบยกเอาเรื่องราวความยิ่งใหญ่ที่พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวต่างชาติเทียนประโคนชัยของเรานั้นติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้ววัดจำปาของเราก็เลยหยิบยกเอาความยิ่งใหญ่ในปีนี้รังสรรค์สวยงามและยิ่งใหญ่ด้วยหัวใจที่จงรักภักดี
คือตัวที่ว่าจะ
ที่กำลังเคลื่อนผ่านพี่น้องอยู่การนี้เป็นขบวนเทียนของ วัดชัยมงคล
ประโคนชัยของเรานั้นติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้ววัดจำปาของเราก็เลยหยิบยกเอาความยิ่งใหญ่ในปีนี้รังสรรค์สวยงามและยิ่งใหญ่ด้วยหัวใจที่จงรักภักดี
คือตัวที่ว่าจะ
ให้เกียรติมานั่งรอตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาหลายคนอดข้าวอดน้ำเพื่อรอดูวัดจำปาของพวกเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ในปีนี้ยิ่งใหญ่ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการดรชำนาญบุญวงศ์ครับมาถึงขณะนี้แล้วพี่น้องปรบมือต้อน
ด้านหลังนะคะประกอบกับขบวนสวยงามของแต่ละ
บอกถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวจะไล่ลงจากรถให้หมด